รางวัลของคนน่ารักจ้ะ
อืมน่ารักแบบเนี้ยหนูรักตายเลย
จ๋า จ๋า
อะไรพี่มิง
ช่วยหยิบประแจให้พี่หน่อยสิจ๋า
ประแจ ประแจอะไรอ่ะ
ประแจซ่อมรถอะจ้าพี่วางไว้หน้ากระโปรงรถ
อ่ะพี่มิง
อ่า ขอบคุณนะจ๊ะถ้าพี่ไม่ได้จ๋าเนี่ยพี่คงเหนื่อยแย่เลย
เป็นไงบ้างชู งานเรียบร้อยดีไหม เจ๊ไม่เห็นว่าชูจะช่วยไอ้มิ้งทำงานบ้างเลย
เออคือโอ้สบายมากครับเจ๊ให้ชูพักเธอะมันทำมาทั้งวันแล้วครับ
ถ้ามันพักจริงๆเนี่ยนะ เจ๊ก็ไม่ว่าอะไรหรอก
เรียบร้อยครับเจ๊เดี๋ยวเจ๊ช่วยบอกให้ลูกค้ามารับรถเลยนะครับ
จ้ะ มิ้งเนี่ยเก่งมากเลยนะ อนาคตไกลนะเนี่ย อย่าให้ใครมาหลอกใช้ แล้วก็ถ่วงความเจริญของนายล่ะ
เจ๊ครับ ทวงอะไรล่ะครับ ถ้ายิ่งเป็นจ๋านะเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าจ๋าเนี่ย เขารักผมด้วยใจจริงถ้าไม่อย่างนั้นไม่ทนคบกับช่างจนๆอย่างผมมาหลายปีหรอกครับ
งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ก็เก็บของเสร็จแล้วไปหาเจ๊หน่อยนะ เจ๊จะคุยเรื่องเงินเดือนกับตำแหน่งหน่อย
ได้ครับเจ๊
มิง ถ้างั้นกูกลับก่อนนะเว้ย
งั้นก็ขับรถดีๆนะเพื่อน
พี่มิง เมื่อกี้อีเจ๊หวานมันแซะหนู
ไม่หรอกมั้งจ๋าเจ๊เขาเตือนเพราะความหวังดีนะไม่ได้หมายถึงจ๋าหรอกก็ด่าคนทั่วไปอะนะ
หงุดหงิดนะเนี่ย งั้นหนูขอเงินไปช้อปปิ้งให้หายหงุดหงิดหน่อยสิ
ฮะ แต่เงินเดือนทั้งหมดของพี่ให้จ๋าไปหมดแล้วนะ
โอ๊ยเงินเดือนพวกนั้นน่ะหนูเอาไปใช้ซื้อเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าหมดแล้วไหนจะทำเล็บทำผมอีก พี่มิง แต่ถ้าพี่ไม่มีจริงๆเนี่ยพี่ก็ไปขอเบิกเจ๊หวานล่วงหน้าก่อนสิ
คงไม่ได้หรอกนะจ๋า ถ้าพี่ไปเบิกบ่อยๆอ่ะเจ๊คงมองพี่ไม่ดีแน่เลยอ่ะ งั้น นี่จ้ะ
พันเดียวเนี่ยนะ โอ๊ยพันเดียวเนี่ยมันซื้อได้แค่เสื้อผ้าโหลๆเท่านั้นแหละหนูไม่อยากเหมือนคนอื่นอะ เอาเงินของพี่คืนไปเลย เอางี้สิเดี๋ยวเจ๊หวานเนี่ยเขาจะเรียกพี่ไปคุยใช่ไหมพี่ก็ไปขอขึ้นเงินเดือนเขาสิ ขืนถ้าพี่ยังจนอยู่แบบนี้เนี่ยหนูอยู่กับพี่ไม่ไหวแน่เลยอะ
แต่จ๋าจ้าปีเนี้ยเจ๊เขาขึ้นเงินเดือนให้พี่ไปครั้งหนึ่งแล้วนะ เออจะจะโอเคจ้ะ ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปคุยกับเจ๊ให้นะ งานแต่ จ๋า จ๋าสัญญากับพี่นะถ้าพี่ได้เพิ่มเงินเนี่ยเราสองคนต้องช่วยกันเก็บเงิน จะได้แต่งงานกันไวๆไงจ๊ะ
อืมรู้แล้วนะ
ครับ
เป็นไงพี่ชูหนูแสดงละครเก่งไหม
เก่งที่สุดเลยจ้ะน้องจ๋า และทีนี้นะพอไอ้มิ้งมันได้เงินเพิ่ม จ๋าก็ต้องไปหลอกมันมาให้หมดเลยนะแล้วเราสองคนก็ไปเที่ยวด้วยกัน
พี่ชูเนี่ยฉลาดฉลาดไม่เหมือนหมิงนางโง่
ครับเจ๊
อ้าว มิ้งมาแล้วเหรอ
ขอโทษทีนะครับดีว่าเมื่อกี้ทะเลาะกับแฟนนิดหน่อยครับก็เลยมาช้า
ทะเลาะอะไรกันล่ะ เรื่องไอชูหรือว่าเรื่องเงิน
ก็เรื่องเงินสิครับแต่เดี๋ยวนะ ทำไมจู่ๆเจ๊ถึงพูดเรื่องชูล่ะครับ
ก็เมื่อกี้เจ๊เห็นยายจ๋าแฟนนายกับช่างชูเขาจู่จีกันอยู่หน้ารถอะ
นี่เจ๊พูดอะไรอะครับ เจ๊เจ๊จะมากล่าวหาแฟนผมลอยๆไม่ได้นะ
นายมิ้ง นี่นายโง่ นี่นายโง่จนเข้ากระดูกดำไปแล้วหรือไงฮะ เมื่อกี้ตอนที่นายมุดอยู่ใต้ท้องรถอะเจ๊เห็นช่างชูกับยายจ๋าแฟนของนายจูจีกันอยู่ข้างนายอยู่เลย
ผมไม่เชื่อเจ๊หรอก อ๋อ หรือว่าเจ๊รู้ว่าจ๋าเขาให้ผมมาขอเพิ่มเงินจากเจ๊ เจ๊ก็เลยพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อให้ผมเลิกกับจ๋า เจ๊จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินให้ผมไง
จะบ้าเหรอมิ้ง
ถือว่าวันเนี้ยเราไม่ได้พูดกันเรื่องนี้นะครับเจ๊ เจ๊ปั่นหัวผิดคนแล้ว
เอ้า มิ้งมิ้ง
นี่น้องจ๋างานวิวาห์จ้าจ๋าชูชูจะมีค่าโต๊ะจีนค่าเช่าชุดจ้างวงดนตรีหมอลำดอกไม้
เออ
โรงแรม
พี่ชู มันเยอะไปไหมอ่ะนี่เราจะหลอกเอาเงินพี่มิ้งมาซื้อของพวกนี้หมดเลยเหรอ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็หลอกเอาเงินมันมาเยอะแล้วนะ
เอาหน้าจ๋าก็ตอนเนี้ยเรายังมีไอ้มิงให้หลอกนี่นา จ๋าก็ต้องหลอกมาให้ถึงที่สุดเข้าใจไหม ไปเอาเงินมันมาให้ครบทุกบาททุกสตางค์นะแล้วเราจะได้มีงานแต่งงานที่เราใฝ่ฝันไงจ๊ะ
ก็ได้ค่ะ
ดีมากอ่ะต่อ
เจ๊นะเจ๊พูดจาแบบนี้ได้ยังไง
พี่มิง เป็นไงบ้างจ๊ะเจ๊หวานเขาให้ขึ้นเงินเดือนเท่าไหร่หรอ
เออคือว่า พี่ไม่ได้คุยเรื่องของเงินหรอกค่ะ เจ๊พูดไม่เข้าหูพี่อ่ะ
ฮะ แล้วพี่ก็เดินออกมาโดยไม่พูดเรื่องเงินเลยเนี่ยนะ
เอาแล้วจ๋าจะให้พี่ทนฟังเจ๊พูดไม่เข้าหูเพราะเห็นแกเรื่องเงินเนี่ยนะไม่เอาหรอก
หืมอีโง่
เอาแล้วจ๋ามาด่าพี่ทำไมเนี่ย
ก็พี่มันโง่จริงนี่เงินเนี่ยมันอยู่แค่เอื้อมมือแต่ว่าพี่กลับเดินออกมา แล้วแบบเนี้ยพี่จะเอาเงินที่ไหนให้หนู
จ๋าจะรีบใช้เงินอะไรนักหนาพี่บอกแล้วไงพี่ไม่มีให้ เมื่อก่อนจ๋าไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ หรือว่า จ๋าจะเป็นอย่างที่เจ๊เขาบอกจริงๆว่าจ๋านอกใจพี่
ก็เออไง พี่ชูออกมาได้แล้วหนูทนไม่ไหวละ
ไอชู นี่ จ๋าไปชูไอชูเพื่อนพี่เหรอมึง
นี่หยุดนะพี่มิง ไม่ต้องไปทำอะไรพี่ชูเขาหรอกเพราะคนที่ทำให้หนูมีชูอ่ะก็คือพี่ พี่อ่ะมันไม่ได้เรื่องพึ่งพาไม่ได้เงินทองก็ไม่มีให้หนูใช้ แล้วดูท่าเนี่ยเงินเดือนก็คงไม่ได้ขึ้นเร็วๆนี้หรอก พี่ดูอย่างพี่ชูสิเขาได้เงินเดือนเยอะกว่าเรียนจบก็สูงกว่า คนอย่างพี่เนี่ยเทียบไม่ติดกับสักนิด
นี่จ๋าเห็นมันดีทุกอย่าง จนมองข้ามความรักของพี่เหรอ
ก็ใช่อะสิก็เพราะว่าความรักของพี่อะมันกินไม่ได้ หมามอมแมมแบบพี่อะไม่มีใครเขาอยากฝากชีวิตไว้หรอก พี่รู้ความจริงก็ดีแล้วหนูจะได้ไม่ต้องมานั่งบีบน้ำตาเพื่อขอเลิก
ก็ได้ ถ้าจ๋าคิดว่าชีวิตคู่มีแค่เรื่องเงินที่สำคัญ พี่ก็จะรอดู ว่าวันที่จ๋าไม่ต้องการเงิน ไอ้ชูเนี่ย มันจะเหลืออะไรให้จ๋ารักมันบ้าง
ไม่เป็นไรนะพี่ชูเราเก็บเงินแต่งงานกันเองก็ได้ยังไงเนี่ยพี่ก็เก่งพอมันอยู่แล้ว
ใช่จ้ะ แล้วตอนนี้เนี่ยจ๋าก็เป็นของพี่แบบเต็มตัวแล้วนะอืม พี่สัญญาเลยนะว่าพี่เนี่ยจะดูแลจ๋าให้ดีกว่าไอ้หมาหม่อมแหม่มมันร้อยเท่าพันเท่าเลยจ้ะ
โอ้ทำไมวันนี้ร้องทั้งวันเลยล่ะลูกโอ้ พี่โช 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 พี่โช
โอ๊ย จะเรียกทำไมต้องหนาวะ แค่เสียงไอ้มารหัวขนเนี่ยก็รำคาญจะตายห่าอยู่แล้ว
พี่โช พี่เรียกลูกแบบนี้ได้ยังไงอะ ที่ลูกร้องไห้อยู่แบบเนี้ยก็เป็นเพราะว่าพี่ไม่มีเงินไปซื้อนมให้ลูกไม่ใช่เหรอ
มึงจะโทษกูคนเดียวไม่ได้นะไอ้จ๋า
มึงเองก็จะหวังพึ่งกูจนไม่ทำการทำงาน ถ้ามึงไม่หวังเกาะกูแดก ป่านเนี้ยเรามีบ้านโตๆมีอาหารดีๆให้ลูกแดกไปแล้ว
หนูไม่น่าทิ้งพี่มิงมาเอาพี่เลย ถ้าหนูไม่ทำแบบนั้นทุกวันเนี้ยหนูคงไม่ต้องมาอยู่กระท่อมแบบนี้หรอก เพราะถึงแม้ว่าพี่มิงเขาจะลำบากแค่ไหนนะ เขาก็ดูแลหนูเหมือนเจ้าหญิงมาโดยตลอด
มาพูดตอนนี้มันทันไหมวะฮะ เจ้าหญิงเหรอ ขี้เกียจตกเป็นคนอย่างมึงเนี่ยนะเป็นเจ้าหญิง แค่ผ้าเช็ดตีนเนี่ยก็รู้แล้วเว้ย ไปตีไก่ดีกว่าคาน แต่ถ้ากูกลับมา มึงไม่มีข้าวให้กูแดกนะ กูจะเสยทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละ
พี่โช เงินก็ไม่มีซื้อนมให้ลูกยังจะไปเล่นพนันอีกเหรอพี่โช พี่โช โอ้ย เลือกผัวผิดคิดจนตัวตายจริงๆไม่เป็นไรนะลูก
จะตายได้ยังไงล่ะจ๋ามีลูกทั้งคนนะ
พี่มิง
อะไรพี่แค่ซื้อของมาให้หลานน่ะ
พี่มาได้ยังไงอะ
ก็ พี่เข้าไปหาเจ๊หวานที่อู่มาตอนนี้พี่รู้เรื่องแล้วนะ ว่าไอ้ชูเนี่ยมันไปโกงลูกค้าจนทำให้มันต้องโดนไล่ออก ตอนนี้มันหมดเนื้อหมดตัวก็เลยต้องพาจ๋ากับหลานเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
นี่พี่จะมาดูถูกหนู เหมือนอย่างที่หนูเคยทำกับพี่ใช่ไหม
เปล่าหรอกจ๋าแต่พี่จะมาช่วยต่างหาก นี่ พี่ซื้อทั้งตุ๊กตา นมผงเสื้อผ้าของหลาน มาให้จ๋าด้วยนะ พี่รู้ว่าตอนเนี้ย จ๋ากำลังลำบาก
หนูทำเลวกับพี่ขนาดนั้น ทำไมพี่ถึงได้ดีกับหนูขนาดนี้
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะ ถ้าพี่โกรธจ๋าอะไรไปก็คงไม่มีประโยชน์ ถือว่าของทุกอย่างที่พี่ซื้อให้เนี่ยเป็นน้ำใจของพี่นะ แล้วก็ นามบัตรของพี่ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาได้ตลอด
ขอบคุณนะคะพี่มิ้ง หนูไม่น่าทิ้งพี่ไปเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกจ๋า เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะ